เปิดภาพบรรยากาศบ้านอยู่นี่ด้วยครับเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม ผมน้องเห็นยังครับผมนี่ ปืนใหญ่นะเด้อนี่ครับผม พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่ ปืนใหญ่สิไปยิงเขมรนะครับผมนี่ครับผมพี่น้องครับผม เปิดภาพบรรยากาศกลับมาอยู่นี่นะครับเด้อครับผม เห็นปืนใหญ่บ่ครับผม บ่แม่นปืนใหญ่อาร์เซนอลเด้อครับเด้อนี่ปืนใหญ่ตัวนี้สิไปยิงเขมรนะครับเด้อครับผม ครับครับสวัสดีสบายดีนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมพี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องมายังตลาดนี้นะครับเด้อ ตลาดรถไฟฟ้าสีแดงครับผมพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ครับวิทยุเทปคาสเซ็ตแบบนี้ครับผมนี่ จักปีแล้วครับผมพี่น้องครับผม ตั้งแต่ยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์เลยครับผมนี่ วิทยุคาสเซ็ตครับผมเทปคาสเซ็ตนี่รุ่นนี้เก่ากึกครับผม ตั้งแต่พุ่นละครับผมสี่ห้าสิบปีที่แล้วครับผมนี่
ทานก็
โอ้โหมีรถไฟนะครับเด้อครับผมนี่
ยังถอยนะ
รถไฟครับผม เออคอมครับผมพี่น้อง ไปยังได้ครับผมคอมมือสองนะครับเด้อหมากไม้ครับผมพี่น้องครับผม วันนี้พาพ่อพี่น้องมายังตลาดครับผมตลาดเดอะมิวนะครับเด้อครับผม นี่ ซอยตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเด้อนี่ครับผม อ่าท่องนี่บ่หลอกเลยครับเด้อแต่จับบ่ได้ครับผมนี่งามเลยครับผม เออไม่ลอกครับผมแต่จำนองไม่ได้ครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับผมพี่น้องครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับเด้อครับผม คนหลายขนาดครับผมพี่น้องครับผม คนหลายขนาดครับผมเนี่ยวันนี้วันอาทิตย์ครับผมฝนมาตกอากาศดีครับผม แดดลมลมตกนะครับเด้อครับผม วันนี้วันอาทิตย์นะครับเด้อครับผมพี่น้อง ของมีขายทุกอย่างครับผมพี่น้องครับผมมีหวดหวดด้วยครับผมพี่น้อง มีหวดน้ำเด้อครับเด้อผู้ใดอยากได้หวดมานะครับเด้อนี่เด้อ หวดมือสองมือสองครับผมหวดมือสองนะครับเด้อ จานนี้ก็มหากรรมเกิบครับผมเกิบเด้อครับเด้อเกิบเด้อครั้งนี้เด้อครับเด้อ มหากรรมเกิบครับผมตัวละสิบบาทยี่สิบบาทครับผมพี่น้อง มหากรรมเกิบเด้อครับเด้อ เกิบมือสองมือสามครับผมพี่น้อง มือสองมือสามคู่ละสิบบาทยี่สิบบาทได้ครับเด้อมาตลาดเดอะมิวพี่น้องครับผมมือนี้ครับผม นี่ผู้ใดอยากได้ผ้ามาบูชไปบูชานะครับเด้อไปแขวนข้อครับผม บูชาครับผม บูชาด้วยครับเด้อ โทรศัพท์ครับผมโทรศัพท์ผู้นั้นพอผู้ใดบ่ทันมีโทรศัพท์ใส่เด้อครับเด้อมาเด้อครับเด้อ เออเครื่องละห้าร้อยครับผมพี่น้อง โทรศัพท์เครื่องละห้าร้อยครับผม มุมนี้ก็จะเป็นของเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับผม มีทั้งใบพัดลมครับผมมีทุกอย่างครับผม พี่น้องมีอันนี้นะครับเด้อพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ เขาควายเขาควายครับผม ของเก่าครับผม อันนี้ตั้งสมัยใดครับผมนี่ โคกโคกตั้งแต่สมัยสามสิบปีที่แล้วครับผม เพิ่งเก็บไปขายด้วยครับนี่ครับผม ลูกประคำก็มีครับผม อันนี้กระบวยครับผมตักน้ำสมัยโบราณนะครับเด้อนี่ครับ เออยังมีเนาะ กระบวยครับผมพี่น้องอยู่บ้านพี่พี่น้องมีอยู่ครับผมมือนี่ครับผม กระบวยตักน้ำกินนะครับเด้อนี่ครับผม กระบวยกระบวยครับผม
แปดสิบบาท
มุมนี้จะเป็นของเก่าพี่น้อง มุมนี้ก็จะเป็นมุมพระนะครับเด้อ มีหลวงปู่ทวดก็มีครับหลวงพ่อเงินหลวงปู่แหวนก็มีครับผม มุมนี้จะเป็นพระครับผมพี่น้อง ตลาดพระครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อครับผม มุมนี้จะเป็นอะไรครับผมพวกสว่านพวกอันนี้ครับผมลูกหมูครับผมมือสองเด้อครับเด้อครับผม มุมนี้จะเป็นปั๊มน้ำครับผมพี่น้องเครื่องปั๊มน้ำครับผมได้ปั๊มน้ำครับผมพี่น้อง มือสองครับผมมือสองครับผมมาตลาดเดอะมิวครับผมนี่ เดี๋ยวกันหนาวก็มาเลยนะครับเด้อครับผมนี่ครับผม อ่าแล้วนะครับเด้อเสื้อกันหนาวพี่น้องเสื้อกันหนาวเด็กหน่อยก็มีนะครับเด้อครับผมนี่ เสื้อกันหนาวมากแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวละร้อยครับผม ลมหนาวเริ่มมาแล้วก็ผมหาเสื้อกันหนาวใส่เด้อครับเด้อเสียอุ่นๆครับผมพี่น้อง มาตลาดเดอะมิวพี่น้องครับผมตัวละร้อยเด้อครับเด้อครับผมนี่ วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมายังตลาดเดอะมิวครับผม หรือว่าสถานีรถไฟฟ้าสีแดงครับผมพี่น้อง ของถูกๆมุมนี้ก็จะเป็นสลิปด้วยครับเด้อนี่ มุมนี้จะเป็นสลิปครับผมมีทั้งสลิปผู้ชายผู้หญิงครับผมพี่น้อง มีทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยครับเด้อสลิปด้วยครับเด้อครับผม แว่นตาแว่นตาครับผม แว่นตาพี่น้องครับผมเครื่องเสียงนะครับเด้อนี่แต่ก่อนเมื่อสมัยสิบปีที่แล้วคนฮิตแห้งครับผมนี่ อันนี้ครับผมโซนี่ครับผมพี่น้องบ่มีไรโซนี่กูมือนี่ครับผมพี่น้อง เครื่องเสียงด้วยครับเด้อครับผม มือนี้สินค้ามากมายครับผมตลาดเดอะมิวพี่น้อง ครับมุมนี้จะเป็นเสื้อผ้าครับผม ร้านนี้คือมีคนมุ่งหลายนะครับผมตัวเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ ยี่สิบบาทห้าตัวแถมหนึ่งครับผม ห้าตัวแถมหนึ่ง มุมนี้จะเป็นเสื้อผ้าครับผมพี่น้อง เกิบก็มีนะพี่น้องเด้อเกิบครับผมเกิบผู้ใหญ่เกิบเด็กน้อยมีเบิดครับผม ราคาบ่แพงครับผมคู่ละร้อยครับผมพี่น้องครับผม มุมนี้จะเป็นเสื้อผ้าครับผมพี่น้อง มาเลยครับตลาดเดอะมิวครับผมมุมนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารพี่น้องเอ้ยครับผมศูนย์ของกินครับผมพี่น้อง ศูนย์ของกินนะครับเด้อตรงนี้ครับผมมุมนี้ครับผม มุมนี้เป็นของกินพี่น้องคนหลายครับครับผม คนหลายแห้งครับผมพี่น้องครับผม เมืองมุมนี้พี่น้องครับผมมุมนี้ครับผมพี่น้อง คนหลายแห้งครับผมมุมนี้เป็นศูนย์อาหารเด้อครับเด้อครับ คนหลายมากกำหลายมื้อนี้วันหยุดวันอาทิตย์ครับผมฝนก็บ่ตกครับผมอากาศดีครับผม อากาศเย็นนะครับเด้อครับผม อากาศเย็นคนเลยมายางหลายครับผมพี่น้องมื้อนี้ครับผม ศูนย์อาหารครับผมพี่น้อง สินค้ามากมายครับผมพี่น้องครับ มุมนี้ก็สิมีรางวัลนะครับเด้อมุมนี้ครับผมรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามครับผมพี่น้อง มีเสื้อผ้ามือสองมือสามครับผมพี่น้องครับผม เออมุมนี้คนหลายแห่งครับผมร้านนี้ครับผม แล้วแต่ผู้ใดสิจับได้ของดีของบ่ดีครับผมพี่น้องอยู่น้ำตาเด้อครับเด้อ อืม โทรศัพท์จอใหญ่นี่เครื่องละสามพันบาทครับพี่น้องเบิ่ง YouTube ก็ได้ครับผมพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อเบิ่งโทรทัศน์ก็ได้เด้อครับเด้อนี่ สินค้ามือสองครับผมพี่น้องครับผม มุมนี้คนหลายแห่ง
ผมเดินก่อนได้ก่อนตรวจแล้ว
มุมนี้คนหลายครับผมมาหมดแล้วหมดเลยครับผมพี่น้องครับผม
ก็จะเดินไป รถจะรอ
ขยะไฮโซครับผมร้านขยะไฮโซผมจำหน่ายสินค้ามือสองคุณภาพดี
เซเว่นสวยจะชวนจะรวย บริการที่เราก็ตอนได้ก่อนตรวจแล้วเลย
ของผมนะครับเด้อครับผม
นะครับ รถจะเปิดนะครับ
อยู่ในยังจากใจไม้ตีกรอบครับผมพี่น้องไม้ตีกรอบมีนะครับเด้อนี่ครับผมถุงกรอบก็มีครับผมพี่น้อง
ได้เลยนะครับ
ไม้ตีกรอบเอาไปไล่งัวไล่ควายบ้านเฮาครับผมนี่
สวยหนึ่งร้อยบาท
แล้วแต่ผู้ใดที่สิถือของดีครับผมพี่น้องครับผม มีให้ซื้อหาครับผมพี่น้อง มีกาต้มน้ำครับผมละสิบบาทก็มีครับผมพี่น้องแต่แต่ผู้ใดที่ซื้อหาได้ครับผม มีเครื่องดูดฝุ่นนะครับเด้อนี่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋าพี่น้อง กระเป๋าใส่เสื้อผ้ากระเป๋าใส่เงินใส่ทองนะครับเด้อครับผมกระเป๋าเดินทางก็มีครับผม มือนี้สินค้ามากมายครับผมพี่น้องครับผมนี่เครื่องปั๊มลมครับผมนี่ครับผม มือสองนะครับเด้อขาตั้งโทรศัพท์ก็มีพี่น้องครับผมนี่ครับผม ขาตั้งโทรศัพท์ครับผมคือได้ยังไงขาตั้งโทรศัพท์ครับผม คอยทำลงแรงเลยนะครับเด้อเริ่มแล้วครับ อ่าดวงอาทิตย์จะตกดินเลยนะครับเด้อครับผม นี่คือทางรถไฟฟ้าสายสีแดงครับผมพี่น้องครับผม คอยทำลงแรงแล้วครับพี่น้อง ของขาดไม่ขาดก็เริ่มเปิดไฟแล้วครับผม มุมนี้เป็นเห็นอย่างครับผมหาเห็ดเพาะบ่อนี่คือหลายครับแต่ผมนี่ โอ้ของผู้หญิงของที่สวยงามๆครับผมนี่ครับผม ของที่สวยงามนะครับเด้อมุมของผู้หญิงครับผมนี่ครับผมเครื่องแต่งครับผม ของประดับของผมพี่น้องแล้วแต่ผู้ใดที่จำได้ของดีของของมาจากประเทศจีนครับผมพี่น้องครับ เครื่องประดับด้วยครับเด้อครับผม ผู้ใดอยากได้หูฟังบลูทูธครับผมพี่น้องครับผม สี่สิบบาทสามสิบบาทครับผมพี่น้องครับผม มื้อนี้คนหลายแห้งครับผมมื้อนี้ครับผม คนหลายแห้งนะครับเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อครับผม เสื้อผ้ามือสองนี่ Converse ครับผมของแท้นะครับเด้อนี่ครับเด้อ ของแท้ได้พี่น้องครับผมนี่ Converse All Star ของแท้มือสองครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้องครับผม อันนี้ ของแท้นะครับผม อันนี้ชุดทหารอเมริกันครับผมพี่น้อง สวยๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อกีฬาครับผมพี่น้องครับผมเสื้อกีฬาสโมสรฟุตบอลครับผมพี่น้อง มีบางกอกกล๊าสก็มีครับผมพี่น้องครับผมลิเวอร์พูลก็มีนะครับผม เมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะสามศูนย์นะครับผมเมื่อคืนคืนวันเสาร์ครับผมพี่น้องครับผม วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะครับผมพี่น้อง กางเกงมีแต่ตัวที่สวยครับผมพี่น้องครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมที่ตลาดเดอะมิวพี่น้องเอ้ยมาเลยครับผม เมื่อนี้แดดลมลมตกพ่อค้าแม่ค้าเปิดไฟแล้วครับผมมุมที่เป็นของมักคนมักโทรศัพท์ครับผมพี่น้อง มีเคสโทรศัพท์ทุกอย่างเลยครับห้าสิบบาทนะครับมีทุกรุ่นนะครับเด้อนี่ครับผม หยอดเงินนักร้องนะครับผม หยอดเงินนักร้องก่อนครับผม อ่าหยอดเงินครับผม ถ้ามาบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกพี่น้องเอ้ยมันแหกออกบ่ได้ดอกคือไม้พากลางพี่น้อง ยังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาคุณเพิ่นบ่กินพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ปล่อยครับลงแรงแล้วครับพี่น้องครับผม เริ่มจะมืดแล้วครับรถไฟฟ้าสายสีแดงครับผมพี่น้องแดงครับผม รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับเด้อครับผมสถานีรังสิตครับผมพี่น้อง ปลายทางสถานีรังสิตครับผม ปล่อยคำลงแรงแล้วครับผมพี่น้องอันนี้กางเกงมือใหม่นะครับเด้อนี่ครับผม มือนี้สินค้ามากมายครับผมพี่น้องครับผมเมื่อวันว่าจะเป็นของเก่าของใหม่มีเบิดครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์ครับผมคนหลายครับผมพี่น้อง นี่คือตลาดเดอะมิวครับผมคนหลายที่สุดในย่านรังสิตครับผมพี่น้อง อันนี้เกิดใหม่ๆครับผมรองเท้านะครับเด้อของที่สวยเลยครับผม ของสำหรับท่านชายครับผมนี่ สินค้ามากมายเลยครับผมทุกอย่างยี่สิบบาทครับผมร้านนี้ครับผมพี่น้อง มีทุกอย่างครับผมพี่น้องครับผม มีไฟฉายเครื่องซักโทรศัพท์มีเบิดครับผม ทุกอย่างยี่สิบบาทตลาดเดอะมิวครับผมพี่น้อง มาตลาดเดอะมิวพี่น้องบ่ผิดหวังเลยครับเด้อบ่ว่าจะเป๋าใส่เงินครับผมนี่ ลายจระเข้ครับผมนี่เป๋านี่ครับผมเป๋าใส่เงินครับผมพี่น้อง หนังจระเข้แท้ๆเลยครับผมพี่น้องครับผม สินค้ามีมากมายเลยครับเด้อบ่ว่าจะเป็นบล็อกครับผมบล็อกลายสายก็มีพี่น้องครับผม มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อมาครับผมตลาดเดอะมิวครับผมข้างสถานีรถไฟฟ้าสีแดงครับผมพี่น้อง มื้อนี้คนหลายแห่งครับผมพี่น้องครับผม คนหลายคนหลายครับผมพี่น้อง มีเครื่องประดับสำหรับผู้หญิงก็มีครับผมพี่น้องโซนนี้จะเป็นพวกอะไรก่อสร้างครับผม
ชิ้นนะลูกค้าฉีกดูได้เลย
เออ นี่คืออะไรไหมคะ
เออเป็นที่เช็ดแว่นค่ะ
โอเคครับกล่องเท่าไหร่ครับผม
บาททอนเก้าสิบแอนร้อยห้าบาทค่ะ
โอเคมาขอกล่องหนึ่งหน่อยแล้ว เดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวจะจะจะกลับมาหาแม่ค้าอีกนะ
ได้ ก็หมดนะคะ
ครับครับ
ถ้ามันขายดีมันก็ขายหมด
โอเคนี่นะหยิบเลยนะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะดีที่เราเปลือกหน้า
อ่า เออ ห้าบาทห้าบาทที่เช็ดแว่นครับผมพี่น้องครับผม
เช็ดได้ บางทีก็ไม่ต้องเอาเช็ดพวก
ที่เช็ดแว่น
เดี๋ยวเช็ดแบบพวกนั้นได้เช็ดแว่นได้
ยี่สิบครับ เอ๊ะโทรศัพท์ไม่ได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่แบบ
อ๋อ กระเป๋าวัยรุ่นก็มีพี่น้องครับผม วันนี้วันอาทิตย์คนหลายครับผมพี่น้องครับผม น็อตนะครับเด้อน็อตก็มีนะครับเด้อน็อตมือสองครับผม น็อตน็อตครับผมพี่น้อง มีเครื่องเล่นดนตรีก็มีครับผมกีตาร์ก็มีนะครับเด้อ มาตลาดเดอะมิวว่าพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้างามๆพี่น้องครับผมตลาดเดอะมิวนะครับเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์คนหลายครับผมพี่น้องครับผม
อ่ะ พูดตามเพลงนี้ประมาณบ่ได้
เพราะว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางพี่น้องครับผมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเด้อครับผมนี่ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับผม ตัวนี้เสื้อผ้างามๆเด้อพี่น้องเด้อครับผม น็อตน็อตฟังนี่น็อตครับผมน็อตฟังนี่น็อตครับผม อันนี้ขายไงครับผมเนี่ยอันนี้
ตัวตัวเล็ก สิบบาท
อ๋อตัวเล็กก็สิบบาท เป็นสเลดใช่ไหมโอเคครับผม
ม้วนละห้าบาท ม้วนห้า
อืม อ่าที่รัดครับผม cable tie ครับผมพี่น้องครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้างามๆครับผมนี่ครับผม เสื้อผ้าใหม่ด้วยครับพี่น้องเด้อ ลายมังกรก็มีพี่น้องครับผมโซนนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นเสื้อผ้าใหม่ครับผมพี่น้องตลาดเดอะมิวพี่น้องเอ้ย รีวายก็มีนะครับเด้อพี่น้องครับผม หอยตรงเลยเครื่องเลี้ยงนี่ของใหม่ครับผมพี่น้อง ตัวแพงทั้งหมดทั้งหมดตัวละสี่ร้อยครับผม เสื้อตัวละสองร้อยครับผม ของใหม่ครับผม ร้านนี้จะเป็นขายของใหม่ครับผมพี่น้องเสื้อผ้างามๆเลยครับผมนี่ เสื้อผ้างามเลยครับผม ของใหม่ทุกตัวพี่น้องครับผม เกรดเอด้วยครับผมเนี่ยมาแต่เมืองนอกครับผมนี่ครับผม เริ่มสิมือนะครับผมพ่อค้าแม่ค้าเปิดไฟแล้วครับผมพี่น้องครับผม นี่คือตลาดเดอะมิวนะครับเด้อ
แยกคาตอ แยกคาตอปู เอาไปต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังผมที่อยู่
<laughs>
ครับ
<laughs>
<laughs> บ้านครับผมพี่น้อง หอยคำลงแรกเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้สิเต็กลับเต้าขึ้นเมื่อบ้านครับผมพี่น้อง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อบ้านครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมมืดนะครับผมขึ้นหอดบ้านเงือด ขึ้นหอดบ้านหอดซองแล้วครับผมบ้านนี้ พี่น้องที่เขามารับชมมานี่ครับผมขอให้โชคดีมีชัยนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนครับผมแข็งแรงแข็งแรงนะครับเด้อ มั่งมีสีสุขครับผมพี่น้องครับผม บ่ว่าเจ้าเทียบธุรกิจงานงานหยังก็ให้ราบรื่นราบรื่นครับผมพี่น้องครับผม ขอให้ร่ำรวยทุกคนครับผมไปนะครับ พี่น้องครับผม ตลาดนี้ใหญ่แห้งนะครับ เด้อยางพระท่านทัวร์อยู่ครับผม หลังจากเมื่อบ้านแล้วครับผมพี่น้องครับผมไปเลยเด้อครับ เด้อครับผม แห่งหมื่นคนแห่งหลายครับผมแห่งหมื่นคนแห่งมาหลายเลยครับเด้อครับผมไปแล้วครับผมโชคดีครับผมโชคดีร่ำรวยนะครับเด้อครับผมไปแล้วครับผมขอบคุณครับ